WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ กับเฟิร์นค่ะ วันนี้จะชวนมาคุยเรื่องของหลักคิดในการให้เงินทำงานบ้างนะคะ หลายคนที่เป็นนักลงทุนรู้จักคนนี้ดีค่ะ เขาชื่อ Peter Lynch นะคะ เป็นนักลงทุนชื่อดังนะคะ แล้วก็เป็นคนที่บริหาร Fidelity Magellan นะคะ ให้ประสบความสำเร็จอย่างมาก แล้วก็สร้างเสียงฮือฮาในอดีต จนกลายเป็นนักลงทุนที่หลายคนเนี่ยอยากจะติดตามปรัชญาการลงทุนนะคะ เล่าให้ฟังนิดนึงสำหรับใครที่อาจจะยังไม่คุ้นนะคะ Peter Lynch เนี่ยเขาเข้ามาบริหาร Fidelity นะคะ แล้วก็เป็นกองทุนรวมที่ใหญ่ที่สุดกองหนึ่งของสหรัฐอเมริกาเลยในยุคนั้นนะคะ แล้วก็บริหารมาตั้งแต่ปี 1977 ค่ะ ที่น่าสนใจคือระยะเวลา 13 ปีผ่านไปนะคะ ในปี 1990 เนี่ยเขาสามารถทำผลตอบแทนของกองทุนให้ออกมาสูงถึง 28 เท่าค่ะพูดง่ายนะคะ ก็คือถ้าเราลงทุนกับ Lynch ตั้งแต่ตอนปี 1977 1 ล้านบาท ผ่านไปนะคะ ไปในปี 1990 13 ปีเนี่ย เงินของเราเนี่ยนะคะ จะกลายเป็น 28 ล้านบาทนะคะ เยอะมากนะคะ จึงสร้างเสียงฮือฮาได้อย่างมหาศาลทีเดียว หลักการของ Lynch เองก็คือนักลงทุนทั่วไปเขาบอกว่าสามารถที่จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการลงทุนได้นะ ถ้าเลือกหุ้นที่เอาชนะตลาดได้ เช่นเดียวกับนักลงทุนมืออาชีพใน Wall Street ค่ะนอกจากนี้เขายังเชื่อด้วยนะคะว่านักลงทุนทั่วไปเนี่ยแหละก็สามารถสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนได้มหาศาลเป็น 10 เด้งเลยนะคะ เพียงแค่สังเกตแนวโน้มของธุรกิจด้วยการสัมผัสด้วยตัวเอง และเริ่มต้นจากสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดตั้งแต่ศูนย์การค้าไปยังสถานที่ทำงานนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นบริษัทที่มีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น keyword คือการสังเกตและสัมผัสด้วยตัวเองจากสิ่งใกล้ตัวนะคะ 3 keyword นี้สังเกตไปสัมผัสจากสิ่งใกล้ตัวนะคะ ซึ่งความสำเร็จนี้เองนะคะก็ไม่ได้มาง่ายๆนะคะ เพราะว่า Peter Lynch เองก็ทำงานอย่างหนักทีเดียวนะคะ วันนี้เฟิร์นก็เลยอยากชวนมาฟังก่อนแล้วกันว่าหุ้น 6 ประเภทของ Peter Lynch เนี่ยเขามองยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาชอบแบบไหน แล้วสไตล์เราล่ะเป็นแบบ Peter Lynch หรือเปล่านะคะ Peter Lynch เองเขาแบ่งหุ้นออกเป็น 6 ประเภทด้วยกัน กลุ่มแรกเลยเป็นหุ้นโตช้า เป็นหุ้นที่มักจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่เก่าแก่บริษัทเหล่านี้เนี่ยมักจะมีรายได้และกำไรเติบโตมากกว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไม่มากนักนะคะ ซึ่ง Peter Lynch ไม่ค่อยชอบหุ้นในกลุ่มนี้ค่ะ หุ้นโตช้า ส่วนกลุ่มที่ 2 เป็นหุ้นแข็งแกร่งนะคะ อย่างเช่นโคคาโคล่า คอลเกต ปาโมลีฟ การซื้อหุ้นเหล่านี้ก็เหมือนกับการไต่ภูเขาเตี้ยๆค่ะ เขาบอกว่าการที่จะทำกำไรได้อัตราที่สูงมากติดต่อกันเป็นเวลานานนั้นทำได้ยากค่ะ เพราะว่า story หรือว่าเสน่ห์ของหุ้นอาจจะไม่ได้มากนักนะคะ ซึ่ง Peter Lynch ก็ซื้อหุ้นกลุ่มนี้บ้างนะคะ เพื่อปกป้องพอร์ตในยามที่เศรษฐกิจถดถอย แต่คนที่ชอบหุ้นกลุ่มนี้มากๆก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาชอบหุ้นแข็งแกร่งอยู่แล้วด้วยนะคะ แม้ว่าจะปรับขึ้นไม่ได้หวือหวาแรงนักหรือเป็น 10 เด้ง 20 เด้งแต่มั่นคงค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 3 นะคะ ในมุมของ Peter Lynch ก็คือหุ้นโตเร็วนะคะ นี่คือการลงทุนที่ Peter Lynch ชอบมากค่ะ บริษัทขนาดเล็กมาแรงเติบโตปีละ 25% และหุ้นกลุ่มนี้ยังมีโอกาสโตได้ 10 เด้ง 20 เด้ง หรือ 200 เด้งด้วยนะคะ ซึ่งบริษัทที่โตเร็ว Peter Lynch บอกว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ในอุตสาหกรรมที่โตเร็วค่ะ ซึ่งเขาก็เป็นการเลือกหุ้นแบบสไตล์ bottom up นะคะ คือเลือกจากตัวบริษัทเป็นหลักไม่ได้มองในภาพของอุตสาหกรรมทั้งหมดนะคะ กลุ่มที่ 4 ค่ะ เป็นหุ้นวัฏจักรนะคะ หุ้นของบริษัทที่มีรายได้และกำไรเนี่ยขึ้นลงเป็นประจำสม่ำเสมอ แล้วก็คาดเดาได้ไม่ยากนะคะ ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไร เช่นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ seasonal อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัวหุ้นเหล็กหุ้นเคมีก็น่าจะดีเพราะว่าหลายคนก็จะขยายงานมากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นจังหวะที่ดีที่สุดนะคะของหุ้นในกลุ่มนี้รวมถึงพวกก่อสร้างด้วย แต่ก็ต้องคาดการณ์ให้ถูกทิศนะคะว่าเศรษฐกิจจะไปทางไหนจะขึ้นหรือว่าจะลงนะคะ เพราะว่าถ้าคาดการณ์ผิดงานนี้เหนื่อยค่ะ เพราะว่าหุ้นวัฏจักรก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามันเป็นไปตามทิศทางของวัฏจักรเศรษฐกิจนั่นเองค่ะอีกกลุ่มหนึ่งคือหุ้นฟื้นคืนชีพนะคะ เป็นหุ้นที่ราคาตกต่ำบางบริษัทเนี่ยอาจจะเข้าขั้นเกือบล้มละลายไปเลยก็มีนะคะ อย่างเช่นในอดีตบริษัทรถยนต์ที่ชื่อว่า Chrysler เอง ตอนนั้นขาดสภาพคล่องเกือบล้มละลายไปแล้วนะคะ หลายคนคิดว่าไม่น่ารอดแหละ แต่แล้วค่ะบริษัทก็ปรับปรุงหลายอย่างนะคะ จนทำให้กลับมาทำตลาดดำเนินธุรกิจได้ และราคาหุ้นก็พุ่งแรงทีเดียวค่ะ หุ้นกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือหุ้นที่มี asset หรือว่ามีสินทรัพย์มาก เป็นบริษัทที่มีทรัพย์สินเนี่ยซ่อนอยู่เป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะ แต่ว่านักวิเคราะห์อาจจะมองข้ามไป Peter Lynch บอกว่าวิธีการดูบริษัทเหล่านี้ง่ายมากเลยนะคะ ก็คือมีเงินสดเยอะมีหนี้น้อย และมีอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากนั่นเองนะคะ ลองดูค่ะ 6 กลุ่มนะคะของหุ้นที่ Peter Lynch เขามองไว้นะคะว่าเอ๊ะแล้วเราเนี่ยชอบหุ้นกลุ่มไหนเหมือน Peter Lynch หรือเปล่านะคะ อย่าลืมนะคะว่า Peter Lynch เขาชอบหุ้นโตเร็วนะคะ เป็นบริษัทขนาดเล็กโตแรงปีละ 25% นะคะแล้วก็มีโอกาสทำกำไรได้ 10 เด้ง 20 เด้งหรือถึง 200 เด้งด้วย ที่สำคัญไม่จำเป็นต้องอยู่ในอุตสาหกรรมที่โตเร็วด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เฟิร์นชวนมาคุยใหม่ดีกว่าว่าเอ๊ะแล้วสไตล์การเลือกหุ้นของ Peter Lynch เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ มีสักประมาณ 10 กว่าข้อด้วยกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันได้ใน Pocket Idea วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ